มาก
ครับ สุดยอดอ้าวคนนกเอี้ยงไปโอ้ยนั่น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  ครับสวัสดีครับพบกับช่อง Beerทริปมนอีกแล้วนะครับแบกเป้ที่กินความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับสองนางเอกนะครับ ซึ่งจะพาเราไปที่ศูนย์อย่างนะเจ้าน้องกวาง
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเจ้า
อ๋อจะ
ดีอากาศน้องเอง
ตียการน้องกวางเนาะเจ้ากับคุณน้องเอียงเนาะเป็น
เจ้า เจ้า นี่เขากำลังเข้าปากทางศูนย์
คนละครับ
นี่เป็นสวนม่วงเฉลิมพระเกียรติทางขวามือเจ้า
เจ้า นี่นะครับโอ้โหถ่ายไม่ทัน
สวนม่วงเฉลิมพระเกียรติ
<laughs> อ๋อ
ตอนแดงๆมาก็จะมีคนมาแอวมานั่งแต่วันนี้อยู่
ครับ
เจ้า
นี่บรรยากาศดีเนาะ
เจ้า
ขนาดตอนนี้บ่ายๆนะเนี่ยบรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยครับ
เจ้าไปแล้ว อันนี้เป็นพระพา
อืม
พระพาที่ในหลวงเคยเสด็จในหลวงรัชกาลที่9เคยเสด็จเดี๋ยวเปิดกำลังจะปรับปรุงเจ้า
เจ้าอ๋อ
สิ้นปีจะมีงานทางขวามือ
อืม ครับ
ซ้ายมือได้เป็นอ่างหนึ่งเจ้า
อ่ะซ้ายมือนี่นะ
อ่างเก็บน้ำที่หนึ่ง
นี่นะเพื่อนๆนี่คือเราอยู่บนรถนะครับอาจจะดูเป็นแบบอ๋อนี่เจอละนี่เป็นอ่างนะครับ
ที่ทำงานกวางที่หนึ่งเจ้าที่ทำงานกวางก็จะอยู่หลุมนี่ไปแหมน้อย
เจ้า อ่ะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆเนาะ
เจ้า นี่ก็จะมีป้ายอุณหภูมิบอก
<laughs> เจ้า
วันนี้อุณหภูมิสูงสุด 34 ต่ำสุด 22 ปริมาณน้ำฝน
ครับ
0.6 มิลลิเมตร
อ๋อก็จะมีคนมาเปลี่ยนเป็นตัวเลขให้เนาะ
เจ้า
อ๋อ
กวางเนี่ยเป็นคนบันทึกข้อมูล
ก็
เจ้าเกี่ยวกับอากาศ
เป็นตัวเลขไปเนาะเจ้า
เจ้ารายวันเลย
อืม
นี่เขาก็จะลงดอยไปห้องดอยหล่อ
ได้รอนี่นะ
เจ้าค่อนข้างชัน แต่นี่ดีหน่อยเพิ่นแปลงถนนละ
เจ้า
กำลังแปลงใหม่ๆเลย
<laughs> โหตีอากาศน้องกวางนี่กว้างมากเลยเนาะ
เจ้า
เจ้า
จากหน้าศูนย์ถึงใต้ศูนย์ประมาณอะไรอะหลายโลอยู่
เออ
เกือบ10เจ้า
<laughs>
เกือบ10โล
ครับ คราวแรกนี่เรามาถ่ายกัมหนึ่งเนาะจำได้กับเมื่อละมาเป็น
เจ้า สมัยที่กวางคลิปแรกๆของกวางเลยเนาะที่มาเขาแล้วนะพามาแอล
แม่น แรกๆเลยอะที่มาถ่าย
ครบรอบ 34 ปีห้วยฮ่องไคร้
เจ้า
เจ้า มากันเขาแล้ว
ตอนนั้นเป็นสาวญี่ปุ่นอยู่เนาะ
เจ้าเดี๋ยวนี้เหรอ
<laughs> นี่ได้อยู่
<laughs> เดี๋ยวกะลี
<laughs> อ่ะคนเอียงดักแซบนี่ได้นี่
แค่รับนะเจ้า
เออ
กินข้าวแล้วไหม
อีกเข้ามาครับรถแหมเจ้าแอร์ตอนหน้าแหม แค่รับแล้วค่ะ
<laughs> ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตั้งหน้าเลยเนาะ
เจ้าเดี๋ยวตั้งหน้าก็จะเป็นอันมีอ่างเก็บน้ำที่2
เจ้าครับ อ๋อมีเห็มกาต่อเลยอ่ะ
เจ้า แค่ถึงละ
ประเด็นรักเขาจะมาอย่างกว่าๆวันนี้
มันจะรอลืม
ลืมประเด็นรักเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ประเด็นรักลืมบอกเพื่อนๆเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้มีเป็นห้องว่าเป็นเทศกาลตกปลาชะโด
เจ้า
ของห้วยฮ่องไคร้
อ่า
เจ้าที่อ่างเก็บน้ำที่7
เจ้า
เจ้าก็จะมาพอกันว่าเปิ้นยาปลากันได้หน้ากอปลาตัวใหญ่ตัวน้อยเป็นยังไงพ่องไอ้เจ้า
เจ้าอ๋อครับครับครับ
กวางกับเกยมาพอกำเตือเพราะว่าจะอยู่ใต้ศูนย์เลย
เจ้าเจ้า
ปกติก็จะอยู่ตั้งหน้าศูนย์เจ้าก็มาบ่ค่อยได้เห็นกัน
ครับครับ ก็จะมีชาวบ้านขออนุญาตมา ตกปลาเนาะ
เจ้า
ครับ
อันนี้เป็นส่วนกลางนะเจ้าเป็นอ่างเก็บน้ำที่สองอันนี้ก็ส่วนมากถ้ามีใครมาติดต่องานก็จะมาติดต่อตรงนี้ ก็จะมีประชาสัมพันธ์เป็นสำนักงานออฟฟิศใหญ่อยู่ตรงนี้
เจ้า ครับโอ้โห
เจ้าใครมาดูงานก็จะมาดูอะไรอย่างกันก็จะมาเปิดพิธีอย่างกันตรงนี้ก่อน
เจ้า โอ้โห
นี่เป็นอ่างเก็บน้ำที่สองเจ้ามีกระชังป่า
อ๋อนี่ โอ้โห นี่ไงอ่างเก็บน้ำที่สองเลยเนาะ
เจ้า ถ้าตรงไปก็เป็นสวนสัตว์
สวนสัตว์อยู่บนนะเจ้าขวามือ
อ๋อมีสวนสัตว์ตัวแกโอ้โห
เจ้าเป็นสวนสัตว์
นี่เฮาแอลบ่ไขว้เลยเนาะ
เคยมาแอลสมัยละออนละ
เจ้าน่า
แอลไม่ทั่ว แอลอยู่บ่ทั่วเลยเนี่ยเฮาอ่ะ
เขาแล้วตีคลิปแล้วนี่ก็ทางขวามือ
อ๋อที่เขาไปถ่ายเขาแล้วเลยนะ
เนี่ยที่มาถ่ายเจ้าเข้าทางขวามือนี่
ลงไปใน
ครับ ลงไปตรงนี้เนาะ
นี่ก็เป็นงานประมงกับงานกบอยู่นี่ตัว
โอ้ เข้าท่าเข้าท่า เยอะแยะมากมายเลย
เยอะแยะมากมาย
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปใต้สูงเลย
แต่วันนี้เราจะไปใต้เอยไปอ่ะไปสุดของศูนย์เลยเนาะ
เจ้าล่างสุด
ครับ โอ้โห เส้นทางธรรมชาติมากเพื่อนๆโอ้
เขียวชอุ่มถ้ามาเจ้าเจ้านี่แต่ป้านกยูงแต่หมูข้างตังเลย
ครับ เสียดายเนาะ
บางเตือก็บินผ่านไปเลยนกยูง
โอ้
บินได้หรือกาวะ
ได้แต่มันบินต่ำนกยูงบินต่ำ
<laughs> บินไปสูงตัวได้แล้วนกยุงเนาะ
บินได้
ตัวใหญ่กับเจ้า
ใหญ่มีตึงใหญ่ตึงน้อยเจอปลาเป็นฝูงเลยเจ้า
อ๋อ
แต่ถ้าเฮาปลานี่จะเป็น สัก6 โมงอย่างประมาณตี
เจ้า
5 6 โมงมาอันก็แรงเลยเจ้าบาง
มาตกปลา
เออ
เตือถ้าได้มาแบบประมาณจัดคงจัดขายอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าได้มาเจ้าอย่างก็จะปะบางเตือก็ได้บางเตือได้อยู่ถึงค่ำอย่างเงี้ยประมาณทุ่ม2 ทุ่มเนี่ย
เจ้าเออ
ก็จะปะที่มันแบบสลัวสลัวอย่าง
ครับครับ
ดีกว่าเจ้า
เดินข้ามไปไหน
อ่า
ไปไปมามาก่อน
เจ้าบางเตือ ก็มาอยู่หน้าออฟฟิศเลยนะนกยุงอ่ะ
เย่อะไรกัน
บางคือบางตัวมันเกยค้นมันเกยก็คือคุ้นเคย
อ๋อ เจ้าเจ้า
นี่เป็นอ่างแฝดเจ้า
โอ้ สวยงามครับเพื่อนๆดู
อ่างแฝด มีชีวิตเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเลยในป่า
โอ้ธรรมชาติขนาดเนาะ เยอะแยะมากมายเลยนะดูดิ โอ้โห
ทุกวันขำตึงหมด
เนาะ <laughs> อันนี้เขา
อันนี้ของนี่น้องวันนี้น้องกวางคล่องแคล่วมากเข้ามาสายงานเลย
นี่คล่องแล้วนะอันนี้คือสายงานโดยตรงเลย
เจ้าที่มาในงานเลย
<laughs> โอ้ นี่ขนาดเขาเดินทางมาเนี่ยแบบเส้นทางนี่สวยงามตลอดทางเลยครับ
เจ้า แล้วข้างกลางก็จะเป็นแบบแปลงสาธิตปลูกไม้ผลพ่องปลูกสมุนไพรพ่องไปเจ้า
เจ้า โอ้โห
เป็นอ่างเก็บน้ำมีหลายอ่าง
อ๋อนี่นี่โอ้โหอ่างเก็บน้ำนี่
แต่เราจะไปอ่างดิน
เจ้า
ใต้สูงเลย
นี่ทำถนนไหมมาหรอ
เคยได้ทำถนนไหม
ตอนนี้ใกล้ถึงยังเจ้ายังเนาะ
ยังไกลอยู่เจ้า
ยังไกลอยู่โอเค อันเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูอ่างเลยเนาะ
เจ้า
เจ้าโอเคได้เจอกันนะเพื่อนๆนะครับ อ่างใกล้ถึงแล้วยังเจ้า
เจ้าตอนนี้อ่างเก็บน้ำที่เจ็ดอยู่ทางขวามือ
คุณ หันเรือจอดคุณ
อ๋อ
เจ้าเดี๋ยวเรากำลังไปซอดตาเทียบเรือ
เจ้าเจ้าโอ้แต่
เจ้าเพราะว่า
เส้นทางสวยงามเนาะ
ถ้าใครจะมาเอาปลานี่ต้องมาเอาเรือมาคนเดียว
ครับครับ
แล้วก็มาตกปลากลางอ่างเลย
พูดเหมือนกันนะฮะ
ครับโอ้ดูอ่างกว้างขวางนะครับเนี่ย
เจ้า
โอ้โห ยินดีนะได้มาเดี๋ยวขอ เปิดให้เพื่อนๆดูครับ
เจ้าอันนี้คืออ่าง
ครับ สวยงามสวยงามนะเนี่ย รักห้วยฮ่องไคร้ มีเรือด้วยขอยืมนั่งเรือด้วยกัน <laughs> นี่เรือนะเพื่อนๆนะ เออเนาะ
ได้ฟาร์มค่ะ
เออน่าสนนะเนี่ย
ถามไอ้ ไอ้ขอถ่ายจะได้ละ
เนาะ
ถามคุณจะได้หรอ
เออเดี๋ยวไปถามปะเนาะ
เจ้าพ่อกวางก็ยอมรับเลยว่าบักเคยมาพอ
<laughs> อันนี้ครั้งแรกเลยมั้ยก็
เรือ เจ้าครั้งแรกเพราะว่า ใช่เนี่ยมันกว้างมาก
เจ้า อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่าทำไมเปิดถึงตกปลาที่นี่ได้เนาะ
จัดไหนอ่ะ เนาะ
อ่ะ
ยังถามไอ้ถามนี่เนาะ
ลองขอนอกไป
เป็นเทียบเรือ
อึ๊บอ่ะเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะ
ย่างปลา
นี่คืออ่างที่7อย่างที่น้องกวางบอกครับ
ไปแล้วค่ะ
อ่ะ
เราได้เที่ยว
โอ้แต่บรรยากาศดีขนาดเลยนะเนี่ยโอ้โหช่วงเวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงเนาะ
ไปโมงเป๊ะ
เจ้าโอ้โหวิวสวยงามครับเพื่อนๆดู ครับ อ๋อนี่เป็นเรือแต่ละคนเป็นนี่เนาะ
เจ้า
เรือไผ่เรือมันเนาะ
เจ้าต้องได้ยินว่าต้องเอาเรือมาย่างปลาคนเดียว
อ๋อ ต้องกวางลองบอกคร่าวๆได้ก็ว่าทำไมเปิดถึงให้ยับป่าได้เจ้า
คงจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่เพิ่นฮ้องว่ามีปลาชะโดนักและปลาชะโดเนี่ยคือมันจะกินปลาน้อยเตย
อ่า อ่า
เจ้าเพิ่นก็เลยฮื้อคนข้างนอกมาเอาปลา
อ่า
ไปได้
เจ้า
เจ้าเพื่อเป็นการลดจำนวน ปลาชะโด
ครับเพราะว่าปลาชะโดก็ขึ้นชื่อว่าเป็นนักล่าเนาะปลานักล่าเนาะก็กินปลากินเนื้อ
เจ้า เจ้า เป็น
มัน
เจ้าเป็นปลากินเนื้อ
ก็ไล่กินปลาน้อยอย่างก็ว่าไปเนาะ
เจ้า
และชะโดนี่ค่อนข้างขึ้นชื่อว่าโตไวเนาะ
ใหญ่บุย
ใหญ่เว้ยแล้วก็โตตัวโตด้วย
เจ้าเพราะถ้ามีน้อยคือปลาชนิดอื่นอาจจะใหญ่มาตาม
<laughs> ครับครับ
ใหญ่
มาตันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นนะฤดูเนี่ยก็จะเป็นฤดูล่าชะโดเนาะ
เจ้า เจ้า
คนมาล่าชะโดได้เนาะ
เจ้า
<laughs> ครับ
อ๋อลูกลง เดี๋ยวลองถามอัน
ครับ ขอสอบถามนะครับแล้วชะโดช่วงนี้มันตัวใหญ่นักอะครับ
ตัวใหญ่ก็พอมีอยู่ครับแต่น้อยไปนะครับตัวน้อยไปนะครับ
อ๋อ อ๋อตัวน้อยไปนักนะครับเนาะ
ครับ
พอดีผมหันในเพจเขาโพสต์กันเลยตัวจะเป็น5 โลครับ
ครับครับแต่ว่าเขาได้กันครับ
ผมก็เลยแต่ว่าเขาได้กันเนาะครับวันนี้นี่มีซิทธิ์ครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ครับ
วันนี้ครับมันแน่ครับ
เดี๋ยวจะออกไปอยู่ค่ะ
มาแน่เนาะ
ออกไปอยู่ครับ
อ๋อ
พักอยู่เนาะ
พักยกกันเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปสั่งปลากันตรงไหนกันเจ้า
พวกครับเสื้อเพื่อนจ้างกันพวกครับ
ว่าใจ
ตั้งปุ้นกันครับ
พวกครับที่รถจอดแบบว่า
อ๋อที่เราจอดปุ้นนะครับ
ครับผม
อ๋อ น่าสนนะเนี่ย
บ่มีครับ
เขาเขียนอยู่จ้ะ
เออ
ไปแล้วออกไปแล้ว
ตอนนี้ไทยพักยกกันอยู่
ต้องแรงๆครับเพื่อนจะมาครับ
อืมครับมีเป็นจะฮื้อเป็นช่วงเลยนะครับเนาะครับครับ
แรงๆเพื่อนจะมา ดูว่า
ครับ
เพื่อนได้เช็คการเจริญเติบโตของมันนะครับ
อ๋อครับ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 อืมเข้าท่าเข้าท่าครับ พอดีน่าสนใจเนาะก็เลยใครมาถ่ายทำการ ตกปลาชะโดยกันครับ
อ๋อ
ตื่นเต้นนี่ครับตัวใหญ่ขนาด <laughs> ครับขอบคุณเจน่าครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเรือส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ครับโอ้เข้าท่าครับ โอ้บรรยากาศดีครับเพื่อน ร่มรื่นครับ
สายน้ำร้อนจ้ะ
เนาะ
ขึ้นมาปวกค่ะลงค่ะ
ไม่เอาผีเสื้อไอ้เบียร์
ไหน
จับตีจังจุงได้เหรอ
ตรงไหนเจ้า
เนี่ย
อ๋อผีเสื้อเออใช่ใช่น้องกวางเดินไปเบาๆก็เข้าไปใกล้ๆแล้ว
เริ่ม
ก็หันหน้าไปทางกล้องน่ะสวยสวยเดี๋ยวไอ้จะเก็บช็อตนี้ให้ได้ ตอนนั้นเขาเก็บช็อตน้องแป้งมาแล้วต่อไปเป็นช็อตน้องกวางห้องแล้วน้องกวางหันหน้าไปทางนี้เหรอ <laughs> เอาเนอะเอาเนอะเอาเนอะ
มันกวางมือถูกต้องแน่
เอาเนอะ แล้วครับเพื่อนดูช็อตนี้จะเป็นช็อตสวยงามไหม
กวางถ่ายผีเสื้อมันก่อน
น้องกวางหล่นไปปุ๊บแล้วหันหน้ามาทางนี้เหรอหันหน้ามาแล้วโบกไม้โบกมือเอาเนอะ
ไปละหนึ่งสองสาม
ไปเลยหนึ่งสองสามไปเลยไปเลย โอ้โหสวยสวย สวยสวยสวย
เยอะแยะมากมายเจ้า
สวยสวยอันนี้ผีเสื้อเองนะ
เสื้อเขียวๆที่ไอเบียร์เขาเคยไปยับกับปีเอี้ยงนั่นน่ะ
ที่กินได้นะหนอนผีเสื้อเนี่ยนะ
ดักแด้ เจ้า
โอ้โหสวยมากเลยวิวนี่
ด้วยกัน
ครับ
อันนี้ก็มีนักเหมือนกันเพราะมันจะอยู่ตรงต้นขี้เหล็ก
อ๋อเจ้าโอ้เยอะเหมือนกันเนาะผีเสื้อเนาะ
เจ้า
โอ้สวยงามมากเลยครับ อันนี้เขาก็มาลุ้นกันนักกวางนะว่าเขาจะได้ <laughs> จะเจอชะโด
เจ้าเพราะว่าอันตะกี้อ้ายเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะมาจ้างกำตอนแมลง
ตอนเมื่อแรกเลยกะโอ้มันต้องเป็นมาเป็นช่วงเนาะ
เจ้า พอยกแรกน่าจะช่วงก่อนเที่ยงเพราะว่าเจ้าแล้วเปิ้นถ้าจะปิดไฟแล้วน่าจะมาจ้างกำตอนแมลง
อ๋อครับครับ ครับครับอันนี้ตอนนี้ก็มีประมาณ3ลำเนาะแต่อยู่กลางน้ำนะ
เจ้าที่เห็นตอนนี้นะเพราะว่าอ่างมันอ้อมไปปุ้นตัว
ครับ อืมครับครับ โอ้เรือนี่เขาถ่ายนะใครได้สักลำเนี่ย <laughs> งามเลยฮะเรือใครได้สักลำ <laughs> เขาถ่ายเอาเพื่อนดู โอ้ถ้าเพื่อนตั้มเห็นนี่เทใครได้แน่นอนน่ะโหลำนี้ เพื่อนตั้มกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นตัวอยู่ <laughs> อ่ะวิวสวยงามเพื่อนๆครับห้วยฮ่องไคร้อ่างที่7นะครับเนี่ย รักห้วยฮ่องไคร้นะครับโอ้โหวิวงามครับเพื่อน พอดีว่าผมเห็นในเพจแล้วเปิ่นโพสต์กันนะว่า ได้ชะโดตัว5 โลครับตัวใหญ่มากๆครับผมเลยสนใจว่าจะลองมาถ่ายทำดู มองว่าวันนี้ผมจะมีโชคหรือเปล่าครับก็มาลุ้นด้วยกันเนาะว่าเราจะ เห็นคนตกปลาได้ปลาไหมวันนี้ครับ โอ้โห วิว สวยงามจริง ครับเป็นช่วงฤดูอย่างที่บอกที่น้องกวางอธิบายไปนะครับว่าเป็น ช่วงลดจำนวนประชากร ลดจำนวนประชากรของปลาชะโดครับเพราะว่าปลาชะโดมันเป็น ปลานักล่าเนาะเราก็ต้องให้ปลาชนิดอื่นเป็นเจริญพันธุ์พ่องเนาะครับ โอ้บรรยากาศดี อ่ะเรามาลุ้นกันดีกว่าครับเพื่อนเนาะครับ ไปหาสาวๆดีกว่า ถ้าเกิดว่ามีเรือกลางน้ำขอเซาะป่าได้ก็ถือว่า คลิปนี้สำเร็จเนาะว่าเรามาเจอคนตกปลาแล้วได้ชะโดครับ อ่ะลองดูว่าจะเปลี่ยนแผนจะไปกันไหนต่อครับ โอ้ น้องกวางคุณนกเอี้ยงจะไปไหนน่ะ
ไปแอลแล้ว
หาลักไปแอลแล้ว
เปิดบอกว่าห้ามจอดนี่
อ๋อห้ามจอนี่กะ
ย่าเปิดก็เลยไปยังฝากไปจอดอยู่ตรงรถก่อนน่าจะมีใครมาเจอ
เจ้าเจ้า เจ้า อ๋อ
เจ้า
ครับก็วิวดีนะเนี่ย
เจ้าอันนี้ไฟป่าศูนย์ควบคุมไฟป่า
เออ นี่นะศูนย์ควบคุมไฟป่าเนาะ
เจ้า
นี่คือนะครับ
เพื่อนจะมีหอดูไฟเหรอ
ในหอดูไฟตรงไหน
หอดูไฟน่ะ
อ๋อนี่กะหอนี่มันก็
แดงๆอ่ะเจ้า เจ้าเพื่อนจะขึ้นไปดู
อ๋อปุ้นปุ้นตรงปุ้นเหรอ
เนี่ยเสาแดงๆเนี่ย
เสาแดงๆนะอ๋อเดี๋ยวขอถามกันเดี๋ยว
ถ้าเปิดหันควันหรือหันไฟที่ไหนอ่ะเพื่อนจะเช็คพิกัดแล้วเปิดก็จะ เอาหน่วยควบคุมไปเลยเอาอุปกรณ์ไปเลยไอ้เจ้า
อ๋อ เจ้าเจ้า นี่นะขอดูไฟเนาะ ตะกี้กระทายไปกันลืมพออ๋อนี่นะเพื่อนๆเนี่ย
แมลง
เสาสูงๆแล้วนะ
เจ้าแล้วก็จะมีบนดอยแหมตี
แดงๆ โอ้แต่ใครล่องไปดูตรงกลางมันมากแล้วนะ <laughs> โอ้โห โอ้ได้ฟิลมากครับเพื่อน เราลุ้นกันนะกว้างเนาะว่าเขาจะ ถ่ายทำได้ก่อน <laughs> อ่ะ ห้องผีเสื้อก็งาม
ต้องแมลงเป็นจะมาจังดูแหมกำเนี่ย
กะสักประมาณกี่โมงเจ้าหรือว่าไม่แรงเขาจะมาหำหล่อม
เจ้าองค์ก็มาหู้เหมือนกัน องค์ก็ทำก็ยังบ่ตอบเตือ
เจ้าไปยังอันเราลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวเรามีเวลาอยู่ครับ อันเดี๋ยวเราตัดภาพไปก่อนเนาะว่าจะมีอย่างเซอร์ไพรส์เขาก่อนเนาะครับ
เจ้า
โอ้โหคุณนกเอี้ยงวิวงามกว่าครับ
สวยงามมากเลยเจ้าเรามาลุ้นดูปลาชะโดที่เปิ้นเศร้ากันนะเจ้า
เจ้า
โอ้โหจะได้ดูหรือเปล่า
แต่คิดว่าน่าจะได้อยู่เนาะลุ้นก่อน
ก็น่าจะได้อยู่ค่ะเพราะว่าเรือลำห้าเหมือนจะเข้ามาแล้วเนาะ
เนาะ โอ้แต่วิวงามมากเลย
มองเห็นหางเรือเจ้า
เจ้าอ่ะขอหันถ่ายกับนี่หน่อยเหรอ
ใคร
กับน้ำไหมเหรออ่ะ
ว้ายจักแล้ว
กับอ่าง <laughs> โอ้โหวิวงามมากเพื่อน น้องคุณนกเอี้ยงพลขับวันนี้อีกแล้ว <laughs> อ่ะขอผมอยู่ในวิวพออ่ะขออนุญาตถ่ายตัวเองหน่อยนึงครับ
เจ้าคนละครับ
อ่ะผมขอ
มืด
ลงไปอยู่ที่อ่างที่เจ็ด
มันสะท้อนแสงนะ มันสะท้อนแสงกับตาย
เพื่อนๆครับสวยงามครับ สวยงามมากครับเพื่อน เดี๋ยวเขาจะรอดูลำที่เพื่อนกำลังจะเทียบฟังนะครับกำลังมาละ ทางพุทธครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขอดูว่าเพื่อนจะได้ป่าอย่างก็ ตอนนี้ก็ลุ้นเนาะพอดีเพื่อนเป็นเรือส่วนตัวเนาะ
อืม
พอดีครับมาขอถ่ายทำกันครับโอเคขอบคุณครับมา
มืด
โอเค รอลุ้นรอลุ้น นะครับ มาลุ้นกันว่าสองลำนี้จะมีลำไหนที่ได้ปลาหรือเปล่านะครับ
เพิ่นอยู่ตรงปูนเนี่ย
ลองเดินไปหาเลยดีกว่า <laughs> เดินไปหาเลยบอ
เจ้าขาวแดงหรือว่าไอ้เบียร์
กะเดี๋ยวลองเดินไปหาอะไรก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปหาเลยกันเนาะเพื่อนๆจะได้ลุ้นไปกับผมไปพร้อมๆกันเนาะครับ กะ อ๋อถึงจะมาแล้วกะ รอกันได้รอกันได้อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนก็จะเทียบฟังแล้วนะเนี่ยสองลำนะครับมาละ ลุ้นครับจะได้ก่อน <laughs> ผมมาแบบด้นสดเลยนะครับรอบนี้ ไม่ได้นัดใหม่สักอย่างแล้วครับ พอดีเห็นว่าในเพจมีป่าตัวใหญ่ผมก็ รีบตัดสินใจรีบมาเลยและอีกอย่าง ที่ห้วยฮ่องไคร้นี่ก็เป็นที่อากาศน้องกวางไปเนาะน้องกวางก็เลยประสานงานแล้วก็มากันโดยที่มึนๆหน่อยงงๆหน่อยกัน <laughs> อ่ะลุ้นไปครับ มาละ โอ้โห บรรยากาศดีครับเพื่อนตั้มกับไอ้ต้อมเดนี่ไทยวางทหารนี่อาจจะมีอยากมาได้แน่นอนครับ โอ้นี่ไปอ่ะปลาไหลเลยเนี่ยอย่างนี้ เอาใจกิ่งไม้ <laughs> นึกว่าปลาไหลกิ่งไม้
ตาลายละไอ้เบียร์
ตาลายกิ่งไม้ครับกิ่งไม้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเป็นไม้ดีกว่าครับมาละอ่ะนี่
มีคนขับหนึ่งคนเนาะ
มาแล้วครับเพื่อนๆลุ้นกันครับท้ายน้องกวางกับคุณนักเอียงดีกว่า ยืนรอเนาะ <laughs> ถ่ายสาวๆกัน สาวๆลุ้นไปด้วยกันเนาะ
เจ้า
ว่าจะได้ก่อน <laughs> โอ้แต่กี้ช็อตผีเสื้อนี่งามนะเนาะชอบขนาดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามารวมตัวกันมาให้แซ่บแล้วนะ
เออเดี๋ยวใช่เดี๋ยวรอรวมตัวกัน
มารวมตัวกันสักคำเจ้า
เนาะ
บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มรื่น
เนาะ
เจ้า ได้อยู่
โอ้โห น้องกวางอยู่กับธรรมชาตินี่แบบเข้าท่าดีเนาะ
เจ้า
ที่อากาศนี่กว้างกว้างครับ
เรามีหลายงานมีหลายอะไร
มาแล้ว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 
เหรอ
ลุ้นครับลุ้นครับ อ๋อได้ครับได้ครับ <laughs> ครับ
แสดงว่าไอ้จะต้องเป็น
ได้ป่าพอครับ <laughs> โอ้ได้ตัวครับขอดูกัมนะครับผม โอ้พอดีดูในเพจแล้วเขาได้ป่าตัว5 โลเนาะ ก็เลย ตื่นเต้นขนาด <laughs> มารอรับถึงที่ครับ
มันรอรับถึง
อันนี้โอ้ลุ้นครับเพื่อนมาลุ้นด้วยกันนะครับพอดีเปิ่นลงล่องเรือมาแล้วได้ป่ามาละหมูว่าป่าเนาะ
ได้หนักกว่าเจ้า
<laughs> ตัวเดียวเนาะครับครับ
อ๋อได้ตัวเดียว
โอ้ผมชอบเรือมากเลยอะ
อยู่ไหนวะครับ
ครับครับขอ
อยู่ในกระติกกะ
อนุญาตดูกัน อ๋อนี่เราโอ้ชะโดครับนี่
ครับผม
โอ้โหตัวใหญ่ขนาดเพื่อน <laughs> เดี๋ยว
ไงก้อยตาม
อ๋อเป็นเก็บตั้งกลางนี่เลยกะ
โอ้ใหญ่มาก โอ้โห
อันนี้ตัวน้อยกะ
ครับนี่สัก2 โลปลาย
อันนี้2 โลปลายครับ
อันนี้ยังถือตัวน้อยอยู่กะเจ้า
ไอ้กับ
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ
แสดงว่าต้องใหญ่กว่านี้
วัวจะลุดมือ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวให้เปิ่นกลับมาดูครับขอสุมานะครับไอ้เนอะ เขาดูกับ
อันนี้คือเครื่องมือ
เครื่องมืออันนี้เครื่องมืออย่างนะครับ
ไอ้ keeper ครับ
keeper นะครับเนาะโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนั้น
อันนี้เป็นว่าตัวน้อยแล้วนะ
เออโอ้ตัวใหญ่ป้าดโอ้มันตัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยว
วางกะวะวางกะไทยหูบ่
ขอเนี่ยครับไอ้สุมาเถอะโอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มันจะดิ้นก็บาง โดนอ่ะ
แบบนี้มัน
โอ้ขอบคุณเจน่าครับน้องกวางอยู่ใกล้น้องกวางไปยืนอยู่ใกล้ไอ้
วางกะไทยหูบ่ไทยอย่างไทย
อันนี้นี่ กำ
อ๋อคือนี่น้อง
นี่
มันกระเดียมัน
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
กระดิ้นมันก็เจ้า
แต่ที่มันตายแล้ว
เดี๋ยว
ตายแล้ว
โอ้ชะโดตัว2 โลปลายครับ
อันนี้2 โลตัวน้อยนะ
อ่ะแสดงว่าตัว5 โลนี่ใหญ่ขนาดเลยเนาะ
คือยายซูนี่กิโลเจ้าตีได้อ่ะ
ครับ
วาง
ประมาณมันขึ้นได้ถึง10 กว่าโลนะครับ
โอ้10 โล
มายืมมาตั้งข้างมาหัน
เดี๋ยวขอ
นัก2 โลนี่ถือว่านักมาก
นะ เดี๋ยว
เออเอาหลังเตียวน้องอ่ะมันดำเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวนะเป็นมือนะโอ้สุดยอดครับขอไทย
วางหันได้ไหม หนึ่งสองสาม
โอ้โหเพื่อนๆสาวจับชะโดได้โอ้ไม่ใช่ <laughs> ไอไปยับได้
ยืมเปิ่นจับ
ใจกัน
ครับ
อยากไปซอดตัวเหมือนกันเนาะ
ยืมเปิ่นกำมา
เจ้าอย่าไปเศร้าตัวเนาะโอ้ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วเห็
สุดยอดสุดยอด
นชะโดตัวใหญ่ขอดูใกล้ๆน้องกวางน้องกวางนักเนาะสมมานะน้องกวาง
นักมากเดี๋ยวกล้ามจะขึ้นละ
กล้ามอยู่ข้างหลังโอ้เดี๋ยวเขี้ยวมันน่ากลัวมากนะเพื่อนๆดู
กล้าม เจ้ามันเป็นปลากินเนื้อเนาะ
ครับโอ้นี่2 โลปลายนะ ในคืนนี้มีอายอ่ะ
ไปยกนะ นักมากพี่
ครับ สุดยอดเอาคนนกเอี้ยงไป โอ้ยนั่น สุมานะครับ
ตายแล้ว
เอาครับ
คมอะไร
โอ้ ครับขอบคุณเจ้าหน้าครับไอ้ครับ
ครับ
ขอบคุณจะมากค่ะเดี๋ยวไปซ่อต่อกะ
ครับครับครับโอ้ตัวใหญ่นะ
ต่อไปนะครับเอา
เอาไป
โอ้
จะทาย
ล่ะ
ตัวเดียวที่เปิ่นก็ได้แล้วเนี่ยแต่มันหน้าตามันน่ากลัวนะเนาะยังกำดีๆเออ
เป็นปลาล่า
พอละเออกำดีๆเออเดี๋ยวผมเปิดตก
แล้วราคาเดี๋ยวมันจะตก
แม่นโอ้โห
ก็หาคนเข้าไป
ครับโอ้สำเร็จละได้มาหันปลาตัวจริงอะ
ของอยู่บ้านปงฟุมเนี่
คือ
มันโปฟูบเลยได้มา
ย
โอ้บ้านเดียวก็
ไก่เลย
แล้วเห็นเพจ
ไอ้ก๊อตเนี่ย
<laughs>
แล้วก็เลยมาถ่าย YouTube กันเดี๋ยวกะ
ครับ
ใจใครไปเสาะ
บ้านเดียวก็ไอ้ก๊อตเนี่ยนะ
ครับครับแม่นแม่นแม่นครับ
แม่น ใจใครไปเสาะหล่องกลางตัวปุ้นฝากไปได้ก่อน
<laughs>
นะไอเบียร์ไปกับไอ้มันก่อน
โอ้บรรยากาศได้แล้วก้าได้แล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวแหมลำเป็นจะออกไอเบีย
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเนี่ย ครับฮะ
แหมลำเป็นจะออก
เอาเห็นลำจะออกอ่ะ
เจ้าลำนี่พอละไม่ก่อน
อ๋อ <laughs> ลำนี้ไอ้เป็นสำเร็จละครับ
ภาคก่อนมานั่ง
อัน
แดดฮ้อนครับ
ฮ้อนเหมือนกันเนาะ
นี้มาซ่อนตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
เข้าอ้างออกมาสัก9 โมง 10 โมงครับ
อ๋อ9 โมง 10 โมงแล้วเนาะแล้วก็โอ้ก็บอกมือแล้วเนาะกำดีก็ได้ละ2-3 ชั่วโมง
มันแล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ครับอ๋อโอ้สุดยอดตัวใหญ่นะ ครั้งแรกผมไปเขื่อนได้ตัวน้อยเดียวครับเขาไปเอาลูกป๊อกไปกันเนาะมันตัวบอกน้อยเดียวอ่ะหมอกฝ่ามือนี่กะ เออโลเดียวกะ เกิงโลเออ
เจ้า
สุดยอดครับขอบคุณเจ้าหน้าครับ <laughs> อันนี้คือ
ใหญ่
fishing ตัวจริง <laughs> โอ้โหสุดยอดครับเพื่อนๆ
Fisherman
Fisherman
ก็เปิด
Fisherman <laughs> friend
เดี๋ยวมาทำเด้อ
ฮะ
หยุดกินกันค่ะ
มันใกล้ๆน้ำโป่ง
เนี่ยจะฮื้อลงไปซอกกระเปิดกะ น่าสนกันนะ
มดกระบะเสื้อมาให้เหรอ
ไอ้ก้อนอยู่หน้าโรงเรียนไอ้ก้อนไหน
<laughs> เออไปบ่
ไปแหละมันนางได้สามไอ้เนาะ
เนาะ
เรือ
น่าถ่ายทำกันเนาะ
แม่ไอ้ก้อนเดินสูงเหรอ
ครับ
ไทยกะมาอีไทยมาอีเป็นโลกไปเดือด
ไอ้ก้อนไหน
<laughs>
หัวกะ
อันเดียว อันเดียวให้ขออนุญาต ลงเรือไปกัมนะครับเนาะครับแล้วปกตินี่
ไปหล่นกับเปิด โชคดีค่ะ
ถ้าลงไปนี่จะประมาณกี่ชั่วโมงครับถ้าลงไปซอยครับ
ถ้าได้บอยก็
เมื่อแรงวะครับ
ห้ามกอง
อ๋อครับไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะไปเรื่อยๆครับได้ได้
แมลงนี่ประมาณ5 โมง
ครับครับ
เอาไปยาวเลยกะอ้อม
แล้ว
ไอ้
ไปอะไร
พุทธนี่ก็
กับแมลงก็มาห้ามไอ
มาละ
มาลงก็ไว้หนูหนูเลย
เบียร์ทำก็
อยากขอไปซ่อทายที่อื่น
อืม อ๋อก็ได้เจ้า
ได้ก่อเข้าใจไหม
แล้วแต่นี่ก็ได้เอ้าไปถ้า
ไหวก่อนนะ
อันเอากระเป๋าลงมากันเผื่อเมมเต็ม <laughs> ได้ได้ได้
ได้เหรอ
มันจะได้ฟิลกว่ามาไทยอีไง
ครับแต่ตะกี้นี่ตัวใหญ่ขนาดนะ <laughs> โอ้สุดยอด
อย่างนี้มันตัวน้อยแล้วนะ
ไอ้ว่าตัวใหญ่นะไปเคินนี่ตัวบัด
แสดงว่า10 โลนี่เพ่เนาะ
โอ้ ไปเคินเป็นลูกปอกอะตัวน้อยเดียว
ไปกองหาเปิ่นก็ได้ไป
สัก 4 นิ้วกันอะ
ห้ามกองหาปลาเด้อไปถ่ายเลย
<laughs> ครับ ครับอันเดียวเดียวในเดียวอาจจะลงไปกับเปิ่นเนาะกับไอ้เขาครับ
เจ้าเอาไอเบียร์ไปด้วย
ครับ
ว่ามันลงตอนแรงๆก็ได้นะครับแรงๆเพื่อนตีปลาปลากันนะครับ
อ๋อ
แรงสัก5 โมงเลยครับ
ปลานี่ตีปลานี่
เออแมลงแหม่มกำมาบ่เอาที่เป็น
ตีปลานี่
ก็จอมปลากันนะเออ
ได้ครับเพื่อน
ไปเรื่อยๆครับอยู่ซุ่มไปเรื่อยๆครับ
ไม่เราไปพอขึ้นได้ไหม
ครับนั่นเพื่อนเราไทย
อ๋อ
ไปก็
ไปได้ครับ
เขา ไปได้นะครับเนาะ
อันก็ได้เนาะถ้าไปพอเก็บไปได้
อันเดียวแมลงแหม่มกันก็อ่ะน่าจะ
ดีกว่า
ดีกว่าครับครับได้ได้
เพราะว่าปลามัน
ได้
ฮัลโหลครับ
ครับครับได้ครับ
ปลา
มันอย่าหันช็อตมันครบมันอย่างนะครับ
ฮัลโหลครับ
ได้ครับได้ครับ
แต่ถ้าเขาไปเดี๋ยวนี้เขาไปตีปลาจิ๊บนี่มันจะมาหันช็อตมันครบครับ
อ๋อครับครับได้ได้ได้อันขอบคุณเจ้านะครับเดี๋ยวบึ้ดให้มามรอบครับเนาะ
มาใหม่เนาะ
ห้องใครครับ
สุดยอดครับสุดยอดเนาะน้องกวาง <laughs> ดีใจแล้วดิ
มีเจอผู้
เออ
เชี่ยวชาญ
ครับโอเค อันเดียวเขาอาจจะมาดูแมลงเห็นรอบนะเพื่อนเนาะ อาจจะมานั่งเรือกับเพื่อนเลย อ่ะ ครับขอปิดคลิปนี้ด้วยการดู เรือแล้วก็ดูอ่างเก็บน้ำครับโอ้วิวสวยงามครับเพื่อน มาถึงก็ได้เจอป่าเลยตัว2 โลปลายตัวใหญ่มาก <laughs> โอเคครับ Beerทริปทั้งหมดแบกไปถึงกินความสุขอยู่รอบตัวแล้วนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ